ริมถนนสายหนึ่งที่ผู้คนเดินขวักไขว่มีก้อนหินน้อยสีเทาธรรมดา ก้อนหนึ่งนอนนิ่งอยู่ มันเฝ้ามองดูรองเท้ามากมายที่เดินผ่านไปมา บางคู่เดินข้ามมันไป แต่หลายคู่ก็เตะ มันกระเด็นไปข้างหน้าราวกับเป็นสิ่งกีดขวาง โอ๊ย ก้อนหินน้อยร้องในใจทุกครั้งที่ถูกเตะ แต่มันก็ทำได้เพียงกลิ้งไปตามแรง แล้วหยุดนิ่ง รอคอยรองเท้าคู่ต่อไปที่จะมาทักทายมันด้วย วิธีเดิมๆ มันไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมทุกคนถึงทำกับมันเช่นนี้ วันแล้ววันเล่าคืนแล้ว คืนเล่าก้อนหินน้อย เริ่มรู้สึกว่าตัวเองช่างไร้ค่า เป็นเพียงสิ่งของที่ไม่มีใครต้องการ เราเกิดมาทำไมกันนะ มันถอนหายใจอย่างเศร้าสร้อยใต้แสงจันทร์ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง หญิงสาวนามว่ามาลีเดินผ่านมา เธอสวมรองเท้าผ้าใบคู่เล็กที่ก้าวเดินอย่างนุ่มนวล สายตาของเธอเหลือบไปเห็นก้อนหินน้อยที่นอนอยู่อย่างเดียวดาย แทนที่จะเตะมันมาลีกลับย่อตัวลงและมองมันอย่างสนใจ เธอมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันนะ รูปร่างกลมสวยเชียว เธอพูดกับตัวเองเบาๆก่อนจะค่อยๆหยิบมันขึ้นมาอย่างทนุถนอม มาลีพาก้อนหินน้อยกลับบ้าน เธอไม่ได้โยนมันทิ้ง แต่กลับนำมันไปที่สวนหลังบ้านที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ กลิ่นหอมของดอกไม้และเสียงนกร้อง ทำให้ก้อนหินน้อยรู้สึกเหมือนอยู่ในความฝัน เธอวางมันลงบน ดินนุ่มๆข้างกระถางต้นเดซี่ สีขาวสะอาดตา อยู่ตรงนี้นะ เจ้าก้อนหินน้อย มาลีพูดพลางยิ้ม เธอจะช่วยทำให้กระถางต้นไม้นี้ดูสมบูรณ์ขึ้น จากก้อนหินริมทางที่ถูกเตะไปมา วันนี้ก้อนหินน้อยได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของสวนสวย มันทำหน้าที่เป็นของตกแต่งเล็กๆ ที่เพิ่มความน่ารักให้กับมุมสวน และคอยอยู่เป็นเพื่อนต้นเดซี่ ทุกๆเช้า มาลีจะออกมาน้ำต้นไม้ และทักทายก้อนหินน้อยเสมอ ขอบใจนะ ที่ช่วยดูแลดอกไม้ของฉัน คำพูดของเธอทำให้หัวใจของก้อนหินน้อยพองโต มันไม่เคยรู้สึกมีคุณค่าเท่านี้มาก่อนในชีวิต ก้อนหินน้อยได้เรียนรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีคุณค่าในตัวเอง เพียงแต่อาจจะยังไม่ถึงเวลา หรือยังไม่เจอสถานที่ที่เหมาะสม เหมือนกับชีวิตของคนเราที่ไม่ได้ไร้ค่า แค่รอวันที่ใครสักคนจะมองเห็นและพาเราไปอยู่ในที่ของเราเท่านั้นเอง